สวัสดีครับ พบกับช่องติสท์ผักนะครับ วันนี้ นี่ ช่ำๆสันในเนื้อ นี่นะครับสันในเนื้อไม่ใส่น้ำมันนะผัดแบบไม่ใส่น้ำมัน นี่เลย ไข่ขาว ห้าใบแยกไข่แดง นี่ ต้องมีผักนะ อันนี้เขาเรียกผักกาด ขาว ไม่ใช่สิ ลุ้ย ที่บ้านใครเรียกอะไร นี่เรียกลุ้ย ไปลุยกันเลย แล้วก็มีมีกะเพราด้วย คำแรก นี่ เนื้อช่ำๆอืม ทำด้วยผัก อืม เยี่ยมเลย สันในนะ ผัดแบบไม่ใส่น้ำมัน คลีนๆหน่อย ใช้ไขมันจากตัวเนื้อสัตว์เอง พอ ใส่ใบยี่หร่านะ อืม อืม เยี่ยม